ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับ คิดแล้วคิดอีกไม่รู้จะทำเมนูอะไรนะครับ ก็ตกลงกันที่เมนูแกงเขียวหวานไก่ใส่หน่อไม้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะได้ทำทานและก็ทำตามง่ายๆนะครับอ่าเป็นเมนูที่ผมทำทานบ่อยนะครับ ไม่ได้ทานมาเดือนกว่าๆแล้วนะครับ ก็คิดถึงนะครับแล้วว่าอร่อยและก็คุ้มค่าด้วยนะครับ ทานได้ ทุกมื้อเลยนะครับ วันสองวันเลยนะครับเพื่อนๆ <laughs> ยิ่งทำยิ่งอร่อยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับการทำนะครับทำแบบนี้ใส่แบบนี้อร่อยมากๆนะครับ ผมแกงเขียวหวานไก่ใส่หน่อไม้และใส่ตีนไก่นะครับ มาดูวัตถุดิบกันเลยนะครับ ก็จะมีพริกแกงเขียวหวานนะครับอ่าซื้อเจ้าอร่อยมานะครับอ่าก็ปรุงสำเร็จรูปมาแล้วนะครับ แล้วก็จะมีหน่อไม้นะครับอ่าหางกะทิหัวกะทิอ่าแล้วก็ด้านนี้ก็จะมีพริกไทยป่นน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะครับ ใบโหระพาแล้วก็พริกแดงนะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับ ล้างให้สะอาดก่อนนะครับ หน่อไม้นะครับ อันนี้ก็เป็นตีนไก่นะครับอ่าตีนไก่วันนี้ก็ได้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ส่วนผมก็จะใช้ไก่ ส่วนที่เป็นสะโพกนะครับ สะโพกจะมีติดกระดูกนะครับอ่าแทะอร่อยนะครับอ่าล้างขยำด้วยเกลือนะครับ แล้วก็ล้างน้ำเปล่าหลายๆน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตีนไก่สะโพกไก่นะครับ แล้วก็หน่อไม้นะครับ เดี๋ยวจะทำยังไงต่อนะครับ เพื่อนๆคอยดูนะครับ เครื่องปรุงก็จะมี น้ำปลานะครับ ซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวนะครับ แค่นี้เองนะครับอ่าแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวพริกไทยนะครับอ่านะครับ ขั้นตอนต่อมาเรามาทำการต้มไก่ก่อนนะครับ ตีนไก่นะครับอ่านี่ครับ ใส่เกลือลงไปหน่อยนะครับ ใส่น้ำเยอะพอควรนะครับ พอน้ำเริ่มร้อนนะครับ แล้วก็ใส่ตีนไก่ลงไป ต้มประมาณสักสิบนาทีนะครับเพื่อนๆอ่าด้วยไฟแรงนะครับ อ่าพอสังเกตว่าไก่เริ่มใสนะครับ เริ่มจะเปื่อยก็เอาขึ้นนะครับ ผมแล้วก็ล้างน้ำอีกทีนะครับ แล้วก็มาทำการต้มหน่อไม้นะครับ ต้มหน่อไม้ก็คือใส่เกลือลงไปหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปนิดนึงครับ เพื่อชำระล้างสารตกค้างนะครับอ่าพอเอาขึ้นมาแล้วก็ล้างอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่านี่ครับได้แล้วครับตีนไก่นะครับ อ่าจะเปื่อยนุ่มนะครับเพื่อนๆอ่าไก่ก็สับเรียบร้อยแล้วครับ ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กตามต้องการนะครับ ถ้าถ้าทำทานทานเองในบ้านนะครับ ชิ้นใหญ่หน่อยจะอร่อยนะครับเพื่อนๆ <laughs> ถ้าทำขายก็ชิ้นเล็กหน่อยนะครับอ่าหัวกะทิหางกะทิเตรียมพร้อมแล้วนะครับ หรือว่าเพื่อนๆไม่เอ่อไม่ชอบหัวกะทิหางกะทิแบบนี้ก็ซื้อแบบเป็นกล่องมาก็ได้นะครับ ในตะกร้าสินค้าผมมีจำหน่ายนะครับ ไปเลือกซื้อเลือกช็อปกันได้เลยนะครับ ใบโหระพาและพริกแดงเด็ดล้างให้เรียบร้อยเตรียมพร้อมนะครับอ่าทำด้วยกระทะนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นชัดนะครับ อ่ากระทะนะครับ ใส่หัวกะทิและหางกะทิไปอย่างละหนึ่งส่วนนะครับหนึ่งตะบวย หรือว่าสองตะบวยแล้วแต่นะครับ อ่าพอได้ที่แล้วนะครับเริ่มร้อนเราก็ใส่พริกแกงลงไปเลยนะครับ สูตรนี้จะทำให้แกงไม่แตกมันนะครับเพื่อนๆ อ่าไม่แตกมันเยิ้มนะครับผม ส่วนมาก ผู้คนจะไม่ชอบแกงกะทิที่แตกมันเยอะๆนะครับ อ่านี่ครับค่อยๆผัดไปนะครับ ใช้ไฟแรงนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับ อ่าแล้วก็ล้างเอาหางกะทิล้างถ้วยน้ำพริกเมื่อสักครู่นะครับใส่ลงไปนะครับเสียดายนะครับ อ่าพริกแกงติดอยู่ที่ ถ้วยถ้วยน้ำพริกเมื่อสักครู่นะครับผม อ่าแล้วก็ตามด้วยใส่ไก่ลงไปเลยนะครับ อ่า พอเราสับเสร็จก็มาล้างน้ำอีกทีนะครับเพื่อนๆอ่านะครับ ใส่ไก่ลงไปนะครับแล้วค่อยๆผัดไปนะครับเพื่อนๆเปิดไฟแรงนะครับช่วงนี้ เราจะให้ไก่อยู่ในกระทะนานหน่อยนะครับเพื่อนๆเขาจะได้สุกนะครับ นี่ครับชิ้นใหญ่น่าทานนะครับ ไก่ผมก็ใช้หนึ่งกิโลนะครับผม อ่าส่วนตีนไก่ก็เกือบเกือบหนึ่งกิโลนะครับใช้กะทิครึ่งกิโลนะครับหัวและหางนะครับ อ่าพริกแกงก็สามสิบบาทนะครับผมพริกแกงเขียวหวานนะครับเจ้าอร่อยของผมนะครับอ่าตามด้วยใส่ตีนไก่ลงไปเลยนะครับ อ่าเราจะผัดคลุกเคล้ารวมไปเลยนะครับเพื่อนๆ เขาจะได้เข้าเข้าเนื้อเข้าหนังนะครับน้ำแกงนะครับ อ่าแค่นี้ก็น่าทานแล้วใช่ไหมครับเพื่อน <laughs> น่าทานแล้วใช่ไหมครับอ่าก็แนะนำพ่อครัวแม่ครัวมือใหม่นะครับลองไปทำทานดูนะครับผม อ่าแล้วก็มีเมนูหลากหลายเมนูนะครับในช่องต้อมชาแนลนะครับเข้าไปดูได้เลยนะครับอ่าขั้นตอนต่อมานะครับใส่หางกะทิลงไปหน่อยนะครับเพื่อนๆครับ อ่าค่อยๆคนคลุกเคล้าไปนะครับเราจะให้ไก่เขาอยู่ในกระทะหรือในหม้อนานๆนะครับ จะได้สุกถึงด้านในนะครับเพื่อนๆ นี่ครับอ่าสีสันน่าทานนะครับเพื่อนๆครับ อ่าพอเดือดแล้วนะครับเดือดได้ที่แล้วนะครับ เพื่อนๆก็ลองชิมน้ำแกงนะครับว่าน้ำแกงมีความเค็มไหมรสชาติเป็นอย่างไรนะครับเราจะได้ใส่เครื่องปรุงได้ถูกนะครับ อ่านะครับขั้นตอนต่อมาใส่หน่อไม้ลงไปเลยนะครับ อ่าสังเกตว่าหน่อไม้นี่ล้างแล้วก็ต้มอย่างสะอาดนะครับเพื่อชำระล้างสิ่งที่ตกค้างนะครับในหน่อไม้นะครับเวลาทานแล้วก็ปลอดภัยนะครับต่อปลอดภัยต่อสุขภาพนะครับเพื่อนๆ บางเพื่อนเพื่อนบางท่านอาจจะแพ้หน่อไม้ก็มีนะครับเพราะว่าเอ่อไม่ได้ล้างสะอาดแล้วก็ไม่ได้ต้มนะครับบางบางบางทีมาถึงก็เอาใส่ หม้อใส่แกงเลยนะครับอ่าก็จะทำให้ทานแล้วไม่ปลอดภัยนะครับเพื่อนอ่าขั้นตอนต่อมาก็ใส่หัวกะทิลงไปนะครับ อ่าทยอยใส่ไปเรื่อยๆนะครับทั้งหัวและหางใส่จนหมดเลยนะครับ อ่านะครับนี่ใส่หางกะทิต่อนะครับใส่จนหมดเลยนะครับ เพราะว่าจะทานกับขนมจีนนะครับผมก็จะชอบ น้ำแกงเป็นพิเศษนะครับชอบน้ำแกงเยอะๆนะครับ ครับเรียกว่าเป็นเมนูที่ คนไทยชื่นชอบนะครับเป็นเมนูติดอันดับโลกเลยนะครับสำหรับแกงเขียวหวานนะครับ แกงไทยๆนะครับ ทำง่ายนะครับผม นี่ครับขั้นตอนต่อมาก็ใส่ น้ำตาลมะพร้าวลงไปนะครับ หรือน้ำตาลปี๊บนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวนะครับแล้วก็น้ำปลานะครับผม เมื่อชิมรสชาติแล้วนะครับ ก็ใส่ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆ อ่านะครับ ปล่อยให้น้ำตาลเขาละลายนะครับอ่าแล้วก็เติมด้วยผงปรุงรสหน่อยนึงพริกไทยป่นหน่อยนึงนะครับ นะครับค่อยๆคนไปนะครับให้น้ำตาลละลายนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยชิมอีกรอบนึงนะครับ ชิมรสชาติที่เราต้องการนะครับแกงเขียวหวานก็จะมีรสชาติ เผ็ดหวานเค็มนะครับครบรสนะครับจะมีออกหวานนำหน่อยนะครับเพื่อนๆแต่ละคนก็ทานรสชาติไม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับเข้มข้นเลยนะครับ นี่ครับน่าทานไหมครับอ่าตีนไก่นี่นุ่มนะครับแทะอร่อยเลยนะครับเพื่อนๆนะทำสะอาดด้วยนะครับขั้นตอนต่อมานะครับใส่ใบโหระพาและพริกแดงลงไปนะครับ เดี๋ยวเราจะคนสักพักหนึ่งนะครับให้ผักเขายุบตัวนะครับแล้วก็ตักใส่ชามได้เลยนะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับ แจกสูตรแกงเขียวหวานอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผม อ่าเผื่อพ่อครัวแม่ครัวมือใหม่นะครับ อ่ายังไม่เคยทำนะครับก็เข้ามาชมในคลิปผมได้เลยครับมีหลากหลายเมนูให้เข้าไปชมนะครับอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจแอดต้อมด้วยนะครับผม อ่านี่ครับน่าทานไหมครับ อ่าเดี๋ยวสักครู่ก็จะตักใส่ชามแล้วนะครับ เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะครับรับรองอร่อยนะครับลองมาชิมดูนะครับผม ดูจากสีสันนะครับหน้าตาของแกงแล้วก็ ถือว่า อร่อยเลยนะครับการันตีความอร่อยเลยครับการทำอาหารนะครับแต่ละเมนูนะครับเพื่อนๆนี่ครับอ่านะครับ ไก่สุกถึงเนื้อในนะครับผมอ่าแล้วก็สะอาดด้วยนะครับ ทานหน่อไม้อย่าง อย่างปลอดภัยนะครับเพื่อนๆไม่แพ้ด้วยนะครับนี่ครับตักใส่ชามแล้วนะครับ อ่า ไก่ชิ้นเบ้อเร่อเลยนะครับอ่าแล้วก็มีตีนไก่นุ่มๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้แทะกันนะครับหน่อไม้ก็สะอาดนะครับล้างอย่างดีนะครับเพื่อนๆ อ่านี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะทานกับขนมจีนนะครับ แล้วก็ข้าวสวยนะครับข้าวสวยร้อนๆนะครับผม นี่ครับตักใส่จานแล้วนะครับ อ่าด้านขวามือนี้ก็จะเป็นขนมจีนนะครับผม อ่าขนมจีนซื้อมาหนึ่งโลนะครับ อ่าแล้วก็มีนี่ครับข้าวสวยนะครับผม <laughs> มาทานด้วยกันนะครับนี่ครับขนมจีนโลนึงนะครับ อ่าไม่พอแล้วค่อยไปซื้อใหม่นะครับเพื่อนๆ <laughs> อ่านะครับการันตีความอร่อยนะครับจากช่องต้อมชาแนลห้าสามนะครับผม อ่านี่ครับน่าทานนะน่าทานนะ <laughs> อ่านะครับคนละจับสองจับนะครับขนมจีนเนาะรับรองอร่อยนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจแอดต้อมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมมีอะไรก็เข้ามาคอมเมนต์ในใต้คลิปนะครับแล้วก็อย่าลืมมาช้อปปิ้งกันนะครับอ่ามีกะทิกล่องนะครับวันนี้นะครับสวัสดีครับ